รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวัดนะคะเป็นศูนย์รวมจิตใจของเราทั้งหลายนะคะหรือว่าใครนะคะอยากจะไปไหว้พระทำบุญหรือว่าไหว้เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ต้องมาที่วัดจากแดงอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ
ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระมหาประนอมธรรมารังกาโร รองเจ้าวาดวัดจากแดงตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จะได้แนะนำให้ญาติโยมสาธุชนได้รู้จักวัดจากแดง โดยเฉพาะในช่วงนี้ ทุกเย็นเวลา 5:30 ถึง 1 ทุ่ม ทางวัดจากแดง ได้นำญาติโยมสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเจริญพุทธานุสติ ฟังเทศน์ เจริญภาวนาแผ่เมตตา ทุกเย็น แต่ในวันพระและวันอาทิตย์มีพิเศษในช่วงเช้า 9 โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่งก็มีกิจกรรมนำญาติโยมเจริญพุทธานุสติโดยการสวดมนต์ทำวัด ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมทุกวันพระทุกวันอาทิตย์ และในวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนั้นก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนได้มาศึกษาธรรมะจะเป็นการศึกษาพระอภิธรรม ศึกษาบาลีศึกษาพระไตรปิฎกอย่างที่พระสงฆ์ท่านได้ศึกษาก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนได้มีโอกาสได้มาศึกษาธรรม ในทุกวันอาทิตย์ กิจกรรมอื่นๆที่ญาติโยมสามารถที่จะมาร่วมบำเพ็ญกุศลเช่นมาไหว้พระธาตุ ศรี พระธาตุเจดีย์สมันตมหาประธานซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในชั้นบนสุด และในชั้นกลางเป็นห้องสมุดเป็นห้องเรียนในชั้นล่างของเจดีย์เป็นห้องปฏิบัติธรรม ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนได้มาร่วมกิจกรรมที่พระเจดีย์สมันตมหาประธาน หรือที่ศาลาสุธรรมาก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวัน เพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนที่สนใจอยากจะฝึกสวดมนต์ อยากจะเรียนธรรมะอยากจะปฏิบัติธรรมมีปัญหาชีวิตใดๆแก้ด้วยหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอเรียนเชิญเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมกิจกรรม ทอดพระป่าเพื่อซื้อที่ดินขยายวัดเนื่องจากทางวัดจากแดงนั้น ได้มีพระภิกษุสามเณรเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมาก ตลอดจนมีอุบาสกอุบาสิกาเข้ามาศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก พื้นที่ทางวัดไม่เพียงพอต่อการใช้สอย ทางคณะกรรมการ เห็นว่าควรจะขยายวัดออกไป ก็ได้มีกิจกรรมการทอดผ้าป่าเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดในวันอาทิตย์ที่ 24 ที่จะถึงนี้ และมี การทอดผ้าป่าในวันที่ 30 31 และวันที่ 1 เพราะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมท่านใดอยากจะร่วมบุญในการซื้อที่ดินถวายวัด ก็มาร่วมกิจกรรม หรืออยากจะมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมก็มาร่วมกิจกรรม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการปฏิบัติธรรม เพราะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรในส่วนนี้ และท่านใดที่ชอบบรรยากาศ อยู่ใต้ต้นไม้ ริมแม่น้ำในช่วงเย็นๆอากาศจะสงบร่มรื่น มากไปด้วยเสียงนก นะตามธรรมชาติ แล้วก็ลมเย็นๆจากแม่น้ำเจ้าพระยา นะท่านใดต้องการที่จะมาออกกำลังกายบริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้ๆกับเจดีย์สมันตมหาประธาน นะในขณะเดียวกันก็ได้สวดมนต์ได้ไหว้พระได้ทำกิจกรรมต่างๆในส่วนที่เป็นลานบุญลานกุศล เพราะฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนได้มาร่วมกิจกรรม และโดยเฉพาะอากาศร้อนๆอย่างนี้ นะธรรมะที่จะผ่อนคลายให้เราใจเย็นลง เดินทางโดยผ่าน ลอดใต้สะพานภูมิพล แล้วก็จากสะพานภูมิพลมาถึงวัดจากแดง ก็ระยะทาง 800 เมตร วัดจากแดงตั้งอยู่ที่ถนนเพชรหึงซอยที่ 10 ตำบลทรงขนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมา ไหว้พระมาสวดมนต์มาฟังเทศน์มาฟังธรรมมาศึกษาธรรมก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรม ในครั้งนี้ ทางวัดจากแดงก็จะแนะนำวิธีการสวดมนต์ อย่างถูกอักขระวิธี โดยเฉพาะญาติโยมสวดมนต์กันทุกวันก็ได้บุญได้กุศลแต่การสวดมนต์ที่จะมีพลังนั้นคุณสมบัติของผู้สวดมี3ประการคือ1สวดถูกอักขระวิธีเสียงดังฟังชัด2แปลได้เข้าใจความหมาย3มีเมตตาต่อผู้ฟังนะนั่นก็คือองค์ของผู้จะสวดมนต์ให้มีผลให้มีพลัง ซึ่งทางวัดจากแดงก็จะได้สอนวิธีการสวดมนต์ให้อย่างถูกต้องเริ่มตั้งแต่นะโมเป็นต้นไปนะอาตมาก็จะสวดให้ดูพอเป็นตัวอย่างซึ่งนะโมตัสสะนั้นเราก็สวดกันได้แต่สวดเป็นหรือไม่เป็นขึ้นอยู่กับว่าเราได้ฝึกไหมนะนะโมนั้นก็มีนะโมชั้นเดียวนะโม3ชั้นนะโม5ชั้นนะโม9ชั้นแต่ถ้านะโมในการฝึกทำสมาธิจะเป็นนะโม15ชั้นซึ่งอาตมาก็จะได้สวดให้ญาติโยมพอเป็นตัวอย่างในการที่จะฝึกสวดบาลีและคำแปลของนะโมและก็บทแผ่เมตตาดังต่อไปนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัจจตเกปานุเปตัง สังฆังสรณังคัจฉามิ นะหิชาตุขปัสยังปุนเรติ ติ นั่นก็เป็นตัวอย่างของการสวดมนต์แผ่เมตตาด้วยบทกรณีนะซึ่งญาติโยมสาธุชนอยากจะฝึกสวดที่วัดก็จะมีสวดเมตตาเล็กเมตตาใหญ่นะเมตตาเล็กกับบทกรณีหรือสัพเพสัตตาส่วนเมตตาใหญ่ก็จะขึ้นต้นด้วยบทว่าเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาเป็นต้นนะซึ่งทางวัดก็จะมีการ เจริญพุทธมนต์บทแผ่เมตตาเป็นประจำทุกวันนะก็มีพุทธมนต์บทอื่นๆทั้งสวดและก็แปลอธิบายให้ญาติโยมได้เกิดความเข้าอกเข้าใจเพราะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมสวดมนต์เย็นทุกวันที่วัดจากแดงขอเจริญพร
และเมื่อทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับตนเอง หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมวัดไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ